สวัสดีครับ วันนี้เรามีอุปกรณ์ใหม่มาให้พี่อู๋ทดสอบกันดีกว่านี่นะครับ เป็นเหล็ก Takomo นะครับผมเหล็กสายยูทูบเบอร์นะครับนี่ นะครับก็คือมันเป็นเหล็กจากประเทศฟินแลนด์นะครับผมนี่ก็เป็นตัว สองศูนย์หนึ่ง ก็เหมาะสำหรับพวก mid handicap หรือ low handicap นะครับผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าพี่อู๋ตีเป็นไงบ้างตอนนี้เราวันนี้เราเอามาเหล็กเจ็ดกับเหล็กเก้านะครับต้องฟังนี้สิเนาะ โอเคไหมเดี๋ยวไปดูพี่อู๋ตีกันนะครับเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวเรามาลองเหล็กเก้า Takomo ก่อนนะครับ ปกติเหล็กเก้าผมตีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ เดี๋ยวลองดู ว่าทดสอบสักห้าลูกผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ไปลองตีกันดู
โอเค จบไปแล้วนะครับห้าลูกนี่นะครับ ลูกสุดท้ายที่พี่อู๋ตีก็คือระยะ carry เนี่ยร้อยสี่ห้าระยะ total ร้อยสองร้อยเอ้ยร้อยห้าสิบสองห้าลูกนะครับก็คือเกาะที่ระยะร้อยระยะร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบหลานี่หมดเลย ซึ่งก็โอเคดีมากเลยเนี่ย ใช้ได้เนี่ยพี่อู๋ แล้วก็นี่เป็นระยะแคระยะ total ที่ตีเข้ามานะครับ สัมภาษณ์พี่อู๋หน่อยความรู้สึก feeling จากการตีแล้วเป็นไงบ้างครับ
ดีมากถ้าตีโดนกลางครับ นุ่ม แน่น
ใช่ไหม
แล้วก็ control flight ball ได้ดี อย่างผมเป็นคนตี flight draw อยู่แล้วก็ได้ดังสั่งเลยครับ แล้วก็บวกกับก้านนี้ เค บี เอส เก้าห้า ก็ กำลังดีเลย
เบาหน่อย
เออแต่ว่า weight มันเป็นหนักอยู่ที่หัวไง มันจะจับ feeling ที่หัวได้
ใช่ใช่
ก็ สำหรับสาย
ยูทูบเบอร์
กอล์ฟ ราคา
ย่อมเยาวมาก
ราคาย่อมเยามากให้บอกก็คือ
คือถ้าถ้ามือหนึ่งถ้ามือ
สิบสิบใบเทานิดๆ
นี่ไม่น่าใช่
ใช่ป่ะ สิบใบเทาไม่ก็สิบใบเทา
เออใช่เฉพาะที่ผมได้มาก็คือประมาณหมื่นสอง เอ่อห้าถึง pitching ก็คือห้าหกเจ็ดแปดเก้า pitching หกไปตกอยู่ประมาณสองหมื่นกว่า สี่สี่ถึง pitching เลยคือเจ็ดเหล็กเลย ไปหาดูกันได้ครับ นี่นะครับ Takomo นะครับเหล็กสัญชาติฟินแลนด์